ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้พบกันประจำ วันจันทร์ วันที่ 17 เดือนที่ 4 ในหัวข้อเรื่อง ความเป็นบุพการีของพระเจ้า และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรม ในพระธรรม 1 ยอห์นบทที่ 4 ข้อที่ 4 ลูกทั้งหลายเอ๋ย ท่านอยู่ฝ่ายพระเจ้า และชนะพวกเขาแล้ว เพราะว่าพระองค์ผู้ทรงอยู่ในพวกท่านยิ่งใหญ่กว่าผู้นั้นที่อยู่ในโลก 1 ยอห์นบทที่ 4 ข้อที่ 4 พี่น้องคะ การบังเกิดใหม่หมายความว่า คุณเป็นเชื้อสายของพระเจ้า คุณเป็นสิ่งมีชีวิตแบบพระเจ้า คุณไม่ใช่คนธรรมดา เพราะว่าคุณมีชีวิตแบบเดียวกันกับที่พระเจ้ามีในตัวคุณ เมื่อพระเยซูเสด็จมาบนแผ่นดินโลก พระองค์ทรงมีการตระหนักรู้นี้ ในพระธรรมยอห์นบทที่ 6 ข้อที่ 38 พระองค์ตรัสว่า เพราะว่าเราลงมาจากสวรรค์ พระเยซูคริสต์เจ้าทรงยืนยันต้นกำเนิดแห่งความเป็นพระเจ้าของพระองค์ นี่คือวิธีที่คุณต้องคิด พูด และดำเนินชีวิต จงตระหนักถึงต้นกำเนิดแห่งความเหมือนพระเจ้าของคุณ คุณมาจากพระเจ้า บุพการีที่แท้จริงของคุณคือพระเจ้า เช่นเดียวกับพระเยซูคริสต์เจ้า จงพูดด้วยความมั่นใจและสิทธิอำนาจในการกล่าวยืนยันว่า คุณคือผู้ใด จงระลึกถึงสิ่งที่ผู้เขียนสดุดีกล่าวไว้ในพระธรรมสดุดี 82 ข้อที่ 6 ว่า เราได้กล่าวว่าเจ้าทั้งหลายเป็นพระ เป็นบุตรองค์ผู้สูงสุด เจ้าทุกคนนั่นแหละ พี่น้องคะ เราเป็นพระเพราะเราบังเกิดจากพระเจ้า ในกรณีที่คุณคิดว่าผู้เขียนสดุดีอาจไปไกลเกินไป จงอ่านคำพูดของพระอาจารย์เองในพระธรรมยอห์นบทที่ 4 ข้อที่ 34 ว่า พระองค์ย้ำคำเดิม พระเยซูคริสต์เจ้ากล่าวว่า ในพระคัมภีร์ของท่านมีคำเขียนไว้มิใช่หรือว่า เรากล่าวว่าพวกท่านเป็นพระ จงปรับตัวของคุณให้เข้ากับพระคำของพระเจ้า ความคิด และวิสัยทัศน์ของพระองค์ที่เกี่ยวกับคุณ และจงพูดตามนั้น และจงกล่าวยืนยันว่าบ่อยๆ ว่าคุณเป็นผู้ร่วมงานแบบพระเจ้า พระเยซูทรงเป็นเช่นไร คุณก็เป็นเช่นนั้น ในพระธรรม 1 ยอห์นบทที่ 4 ข้อที่ 17 กล่าวว่า ความรักของเราจึงสมบูรณ์ในข้อนี้ เพื่อเราจะมีความมั่นใจในวันพิพากษา เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นเช่นไร เราในโลกนี้ก็เป็นเช่นนั้น พี่น้องคะ ให้จิตสำนึกของคุณว่าคุณเป็นใครในพระคริสต์ จิตสำนึกถึงความเหมือนพระเจ้าของคุณ ควบคุมทุกสิ่งที่คุณพูดและทำ ปล่อยให้สิ่งนี้ควบคุมทุกอย่างเกี่ยวกับชีวิตของคุณ ขอบคุณพระเจ้า ให้เราประกาศถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ ฉันเดินอยู่ในอำนาจเหนือองค์ประกอบต่างๆของโลกนี้ และเหนือวิญญาณชั่ว โรคภัยไข้เจ็บ และความตาย เพราะว่าฉันบังเกิดจากพระเจ้า ชีวิตของพระคริสต์สำแดงออกในตัวฉัน จากพระสิริสู่พระสิริ และฉันดำเนินในการตระหนักรู้ ถึงต้นกำเนิดแห่งความเหมือนพระเจ้าของฉัน ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์